กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Bloody Roar นั่นเองนะครับ เป็นเกมของ PS1 นั่นเองนะ ใช่ PS1 ป่าวะ เออ PS1 นั่นเองนะ ภาพถือว่าสวยใช้ได้เลยนะ หมัดตรง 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 <laughs> มา การกดทำให้ตายนะครับ เดี๋ยวผมบอก ก็คือ แป๊บหนึ่งนะ กดไปที่ตัว X กับตัวสามเหลี่ยม ตัว A กับตัว X พูดผิด ตัว A กับตัว X เดี๋ยวหาจังหวะดีๆก่อน ฮึบ เอื้อ แม่งตีพลาด กูจะตายว่ะ เลือดเพิ่มไหม เอื้อ โอ้ แม่งชนกูซะปลิวเลย กระสวกใส่ กระสวกใส่ อือ โดนหมัดรัว อุ้ย เกินไป ไงล่ะมึง เจนนี่ ตัวนี้น่าจะเป็นค้างคาว หมัดตรง หมัดตรง อุ้ยเฮียมันอันติใส่ผม เกือบตาย ฮึบ โดนกูบ้างโดนกูบ้างโดนกูบ้างเป็นไง นี่ไง หมัดตรง แม่งได้ทีเดียว นี่ไง จับ จับจับไม่ได้แหละไอ้เหี้ยโอ้ยแม่งหักคอ ได้ได้ ได้ เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย มา ชึบ กูจะบ้ากดไม่ทัน กระสวกใส่ <laughs> มาฮึบ กดไม่ถูกว่ะเหี้ย ฮึบ ไม่โดน ไม่งั้นมึงแตกไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้เจอตัวสุดท้ายครับ Final Stage นะตัวสุดท้าย ตัวเหมือนกันนั่นเองนะ เวลาสู้ของเราครับผมชอบท่านี้สุดละ นี่ไง หมัดตรง ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย ฮึบ ตีไม่ทัน พลาดเลยกู โอ้มึงกันได้หมดเลยแม่ม เอาใหม่เอาใหม่ ขอจัดหมัดตรงต่อ หมัดตรง หมัดตรง เชี่ยไม่โดน ไม่โดนเท่ากับกูพลาด เชี่ย เชี่ย เชี่ยเอ้ยเกินไป ไม่ได้เล่นเลย เอาใหม่เอาใหม่ หาตัวเจ๋งๆเล่นดีกว่า ลองเล่นตัวนี้ดิ เยอะ มา นี่ไง ฮึบ ฮึบ โอ้ พลาดแม่งเอ้ย กูใช้อัลติทีไรไม่โดนเลย แม่งกูโดนสวนทีกูแตกเลย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เซ็ง มา นี่ไง ไอ้สัตว์ เออ โอ้ อะไรวะ ไม่กดไม่เคยถูกต้องเลย เกมนี้ไม่มันว่ะ เล่นแพ้ก็ไม่มันเลย เหี้ย หาตัวอื่นเล่นดีกว่า กูอยากกดแบบรัวๆอะ แบบใช้ท่าอันนี้รัวๆอะ จับมันแล้วเก็บอะ โอ้โห กดไม่ทัน โอ้ หมัดมึงนี่ ควยอะไร ควยอะไร เอ๊ะ ควยอะไรฮะ ฮะ มึงควยอะไรฮะ หึ เออ โอ้โห ไม่ได้เล่นเลย เชี่ย สัตว์ เกมสุดท้ายแล้วกูเลิกเลยดีกว่า มึงโหดเกินไปว่ะ เอื้อ เอื้อ อื้อหือ มันคอมโบแบบต่อเนื่องมาก เอื้อ เอื้อ โคตรแม่งเอ้ย กูหงุดหงิดแล้วเด้ เอื้อ เอื้อ ห่วย เลิก ไอ้สัตว์ พอเลยอะ แม่ง โหดเกิน กูพอเลย เย็ดแหม่ม